วิธีวางแผนภาษีก่อนเปลี่ยนเป็นนิติบุคคล วันนี้หลายๆคนทำธุรกิจในรูปของบุคคลธรรมดา แล้วรู้สึกว่าต้องเสียภาษีแพง อยากจะเปลี่ยนเป็นนิติบุคคล เราควรจะเริ่มเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลตอนไหน วันนี้มีคำตอบให้นะคะ หลักง่ายๆในการวางแผนภาษีอะค่ะ คุณต้องมาดูว่าณวันนี้ค่ะรายได้จากการที่เรารับในการทำธุรกิจในรูปของบุคคลธรรมดา เวลาคุณหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วเนี่ยคุณเหลือเงินเท่าไหร่ เงินได้สุทธิตรงนี้คือสิ่งที่เอามาคำนวณภาษี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเสียภาษีในอัตราที่แพง เพราะว่าการทำธุรกิจในรูปของบุคคลธรรมดา คุณจะเสียภาษีมากสุดตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามขั้นบันไดที่เรียกว่าอัตราภาษีก้าวหน้าที่อาจารย์ชอบเรียกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดนี่แหละค่ะ เวลาคุณทำธุรกิจในรูปของบุคคลธรรมดา มันเปรียบเหมือนวันนี้คุณอยู่ในหมู่บ้าน ถ้าคุณอยู่บ้านหลังเล็ก คุณก็เสียค่าส่วนกลางถูก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่บ้านหลังใหญ่ปุ๊บ ค่าส่วนกลางของคุณก็จะแพงขึ้น ซึ่งอัตราภาษีของสรรพากรก็เช่นกัน เมื่อคุณมีรายได้ที่มากขึ้น ภาษีที่คุณต้องเสียก็แพงขึ้นตามขั้นบันไดนะคะ สมมติวันนี้คุณเป็นทำธุรกิจในรูปของบุคคลธรรมดา รายได้ของคุณทั้งปี หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อนแล้ว คุณมีรายได้โผล่มาที่ ห้า ล้าน ห้า ล้านตรงนี้ค่ะ คุณจะต้องเสียภาษีในเรท สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน และรายได้ส่วนที่เกิน ห้า ล้าน คุณจะเสียภาษีให้สรรพากรในอัตรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นิติบุคคลก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณ เพราะเวลาที่คุณทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล ภาษีมากสุดที่คุณจะเสียก็เพียงแค่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะดูจากรายได้ทั้งปีของนิติบุคคลนะคะ มีรายจ่ายเท่าไหร่ เหลือกำไรเท่าไหร่ กำไรตรงนั้นแหละค่ะ เอามาคูณภาษีในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติวันนี้พอคุณทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล คุณมีรายได้ คุณหักรายจ่าย คุณเหลือกำไรอยู่ที่ ห้า ล้าน คุณจะเสียภาษีในเรท หนึ่ง ล้านบาท จากตอนแรกที่คุณเป็นบุคคลธรรมดา คุณได้เงินได้สุทธิหลังจากหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วมา ห้า ล้าน คุณเสียภาษีให้สรรพากรถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน เห็นไหมคะ เพียงแค่คุณเปลี่ยนเป็นนิติบุคคล คุณก็สามารถเซฟภาษีได้ถึง สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นี่คือหลักในการวางแผนภาษี และถ้าคุณนะคะอยากได้สาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีบาทถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ